หนูนาตัวใหญ่ๆนะครับ นี่ครับหนูนาตัวใหญ่ๆนะครับ วันนี้ จะมา วันนี้จะมานะครับ ผัดกะเพราหนูนา อือหือ อร่อยครับ ตอนนี้ ได้ที่แล้วนะครับได้ที่แล้ว มะเขือก็ สุกไปในตัวมะเขือก็สุกไปในตัว รู้สึกว่าน้ำนะครับรู้สึกว่าจะขาดน้ำนะครับ นะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง ฤดูกาลนี้นะครับฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลฤดูกาลเกี่ยวข้าวนะครับบางบางที่ก็เกี่ยวข้าวเอ่อเสร็จไปแล้วนะครับนะแต่บางที่ก็ยังเกี่ยวอยู่นะครับนะ เป็นฤดูกาลที่ ชาวนานะครับ ชาวนาเขา นิยมนะครับ กินเจ้าตัวนี้นะครับ นะครับชาวนาเขานิยมกินนะครับและคนทั่วไปนะครับนิยมกิน หนูนานะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดู นี่ครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่นี่ครับ หนูนา นี่ครับ หนูนาตัวใหญ่ๆนะครับนี่ครับหนูนาตัวใหญ่ๆนะครับ วันนี้ จะมา วันนี้จะมานะครับ ผัดกะเพราหนูนานะโอ้โห ตัวใหญ่จังเลยโอ้โห <laughs> โอ้โหนี่ครับ ตัวเบลเลอร์เบล่าเลย วันนี้นะครับ จะผัดหนูนานะครับผัดหนูนา ใส่ นี่ข่าอันนี้ข่า นี่ข่านะครับ ข่าแล้วก็ ตะไคร้ ใบมะกรูดใบมะกรูดไม่ไม่ใส่นะผมไม่ชอบใส่ใบมะกรูด หั่นข่าก่อน บางที่บางที่นะครับหนูนานะครับบางที่ตอนนี้มันหายากนะครับหายากมาก นะ หายากมากนะครับหนูนา อาราคาสูงมากเลยนะครับสำหรับหนูเนื้อนะครับราคาสูงมากเลยนะครับ โลละสองร้อย สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยนะครับพี่น้องนะ ราคาสูงมากเลยนะครับนะ เดี๋ยวนี้ คน หานะครับ พวกพานพานพานล่าหนูต่างๆนะครับ เดี๋ยวนี้เริ่มจะหายากกันแล้วนะครับนะ หนูเริ่มจะหายากกันแล้ว ทั่วประเทศนะครับหลายหลายจังหวัดเลยนะครับตอนนี้นะครับที่ เลี้ยงหนูนาไว้กินเองนะครับ พี่น้องพี่น้องที่ ทำกับข้าวอร่อยไม่ว่ากันนะครับที่รู้สูตรที่รู้สูตรการทำกับข้าวนะครับนะ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้สูตรเท่าไหร่นะครับทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งแต่ไม่มีคนทำให้กินนะครับเลยก็ต้องก็เลยต้องทำกินเอง ทีนี้เรามาตำพริกก่อน ตำพริกเสร็จแล้วนะครับมาหั่นหนูนากัน ครับ ให้ดูหนูนาอีกทีนึงนี่ครับนี่ครับหนูนาไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์ใหญ่ ใหญ่มากๆนี่ครับ เดี๋ยวสับนะครับสับสับสับ ต้องเอามีดเลือกมีดก่อน มีดเล่มไหนดี เล่มนี้ดีกว่า นี่มันมีน้ำมันนะครับ มีเครื่องในนะครับเดี๋ยวแยกเครื่องในออก นี่ครับหนูนามันมากเลยนะครับ มันเต็มท้องเลยนะครับเนี่ยมันทั้งนั้นเลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาตัดเอาส่วนที่ ไม่เอาออกไปนะครับ ตัดเอาส่วนที่ไม่เอาทิ้งไปนะครับ หางไม่เอาดีกว่า เอาหน่อยเดียว ครับ ต้องคนที่ไม่ ชอบไม่กินก็ข้ามไปนะครับ นะ ผิดพลาดประการใดก็ต้อง ขอพระอภัยมณีผีเสื้อสมุทรด้วยนะครับ มันใหญ่มากเลยครับหนูตัวนี้ครับ ใหญ่มากเลยนะครับ สับเป็นชิ้นๆเอานะครับไม่ได้สับละเอียดนะครับ ตอนใหญ่ๆเลย ทำตอนใหญ่ๆเลย นี่หนูนานะครับไม่ใช่ไก่นะครับไม่ใช่แมวนะครับ หนูนานะครับ ขาวครับขาว เนื้อจะขาวนะครับ ส่วนนี้ไม่เอาเดี๋ยวตัดออก ส่วนนี้คือส่วนที่ ไม่ค่อยถนัด ครับ ผัดหนูนา ทำคลิปไปด้วย ทำงานไปด้วย เลี้ยงหนูนาไปด้วย <laughs> ทำคลิปตอนนี้ก็เพิ่งจะเริ่มเริ่มลงนะครับเพิ่งจะเพิ่งเริ่มทำนะครับนะ เพิ่งเริ่มทำ ก็ พี่น้องนะครับ ก็ขอกำลังใจนะครับพี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นการให้การสนับสนุนนะครับ เพื่อเป็นการให้การสนับสนุนผมนะครับในการทำคลิปนะครับจะได้ เพื่อให้ จะได้มีกำลังใจนะครับทำคลิปให้ดูนะครับ นะครับ หนึ่งไลค์นะครับหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งไลค์หนึ่ง ซับสไครบ์ ของท่านนะครับ มีค่านะครับมีค่า มีค่ามากสำหรับโอ๊กนะครับนะ ฝาก ช่องไว้ด้วยนะครับฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับพี่น้องที่เข้ามาชมนะครับ พี่น้องที่เข้ามาก็ กดติดตามไปเลยนะครับในช่องนี้นะครับ เอาตอนใหญ่ๆแบบนี้เลย ตอนใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่เลย เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ว สับหนูเสร็จแล้วนะครับ สับหนูเสร็จแล้ว เริ่มผัดเลยนะครับเริ่มผัดเลย จะได้ไม่เสียเวลานะครับเริ่มผัดเลยนะครับ ใส่น้ำมันใส่น้ำมัน น้ำมันโอ้เยอะเกิน ตักออกหน่อย ใส่หน่อยเดียวครับเพราะว่าหนู หนูมันแล้วครับนี่ครับมันหนูครับนี่ครับ หนูมันแล้วนะครับเดี๋ยวใส่มันหนูไปเลยนะครับ เจียวมันให้มัน น้ำมันมันออกครับ นี่ครับมันหนูครับนี่ครับ ใส่มันไปเลยนะครับติดเตาแก๊สเลยเดี๋ยวเจียวมันก่อนนะครับเจียวมันก่อน นี่เป็นมันหนูนะครับ เดี๋ยวมันจะออกมาเยอะเดี๋ยวจะได้ตักมันออกนะครับ <laughs> ตักมันทิ้งนะครับ มันเยอะเกินนะครับมันเยอะเกิน เจียวมันแป๊บนึงนะครับเจียวมันแป๊บนึง ดูมันเยอะเกินครับ เร่งไฟอ่ะ โอ้โห ผัดหนูเสร็จนะครับผัดหนูเสร็จก็ จะต้องไปให้อาหารหนูนะครับให้อาหารหนู หอมครับหอมมันหนูนี่หอมมากเลย ให้ไปให้อาหารหนูนะครับ ให้อาหารหนูเสร็จก็กินข้าวกินปลานะครับแล้วก็เตรียมตัวไปทำงานนะครับเข้าทำงานนะครับ เข้ากะกลางคืนนะครับมันจะเยอะเกินนะครับเดี๋ยวผมจะต้องตักมันออกนะครับนี่ครับ มันมันเยอะเกินนะครับ เนี่ยมันหนูมันออกแล้วเนี่ย เยอะมาก ครับตักมันออกครับ มันหนูเยอะเกินครับ กินมันเยอะไม่ดีครับ ดูตอนนี้ครับนี่แต่ไขมันเต็มพุงเลยนะครับ จะไหม้แล้ว ได้ที่แล้วนะครับ มันร้อนได้ที่นะครับมันหนูก็ออกแล้วนะครับ ใส่พริกไป เอาน้ำล้าง ครกเอาไว้ใส่ เอาไว้ใส่กับหนูผัดนะ น้ำล้างครกไม่ทิ้งนะครับไม่ทิ้ง นะจะมาใส่กับในกระทะนี่เลยครับ เครื่องในมีอะไรอู้ใส่ตับลงไปก่อนนี่ไงตับใส่ตับลงไปก่อนใส่ตับไป ผัดพริกก่อนนะครับผัดพริกก่อนผัดพริกให้สุกนะครับ หนวดยาวอีกแล้วครับหนวดยาวอีกแล้วยังไม่มี <laughs> พริกทำงานอีกแล้ว ยังไม่มีเวลาจะโกนหนวดนะครับยังไม่มีเวลาจะโกนหนวด ผัดพริกกะว่าพริกสุก ได้ที่เดี๋ยวเรา ค่อยมาใส่หนูกัน สงสัยจะเผ็ดหน้าดูเลยนะครับ สงสัยจะเผ็ดหน้าดูเลย ไฟแรงด้วย ได้ที่แล้วใส่หนูเลย ใส่หนูเข้าไปโอ้โหหนูเยอะจริงๆครับหนูเยอะหนูหนูตัวเดียวนะครับนี่ครับ หนูตัวเดียวเยอะมากเลยนะครับ ผัดให้พริกผัดให้พริกกับหนูเข้ากัน ผัดพริกกับหนูให้เข้ากัน ครัวอาจจะดู ครัวอาจจะดูรกๆหน่อยนะครับเพราะมันเป็นเป็นครัวพ่อไม้ครับเป็นครัวพ่อไม้ <laughs> เป็นครัวพ่อไม้นะครับก็อาจจะรกหน่อยนะครับ พ่อไม้ใจดีนะครับพ่อไม้ใจดี เอาเดี๋ยวเอา ใส่อะไรใส่เครื่องไปเลย ใส่ซอสหอยครับซอสหอย ซอสหอยไป แล้วก็ ใส่ ซอสปรุงรสนะครับ แล้วก็เรามาใส่ รสดีนะครับใส่รสดีนะครับ ใส่รสดี ใส่เยอะไหม รสดีจับแข็งแข็งตัวเป็นก้อนเลยนะครับ จับตัวแข็งเป็นก้อนเลยครับ มันหนาวหรือเปล่ามันหนาวหรือเปล่ามันถึงได้ <laughs> สงสัยมันหนาวครับมันมันเลยจับตัวกันเป็นก้อนเลยนะครับใส่รสดีไปโอ้ยเยอะเกินเป็น เดี๋ยวมาผัดนะครับ ใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับผัดนะครับ ผัดไป เดี๋ยวน้ำใน เดี๋ยวน้ำมันก็จะออกนะครับเดี๋ยวน้ำจะออกนะครับ น้ำจะออกจากตัวหนูนะครับนะเราเราตอนนี้เรายังไม่ใส่น้ำนะครับยังไม่ต้องใส่น้ำนะครับ กลิ่นหอมออกแล้วนะครับ หอมนะครับเตะจมูกเลยนะครับเตะจมูกดังปังปังปัง <laughs> เตะจมูกดังปังปังปัง ความอร่อยนะครับเริ่มนะครับเริ่มมาปะทะกับจมูกแล้วนะครับนะกลิ่นกลิ่นกลิ่นของความอร่อยนะครับ เริ่มออกมาปะทะกับจมูกแล้วนะครับ สไตล์ใครสไตล์มันนะครับนะไม่ดราม่านะครับพี่น้องนะครับ วิธีการทำกับข้าวนะครับนะผมไม่มีสูตรนะครับผมทำมั่วๆของผมนะครับนะ ทำมั่วๆของผมนะครับ <coughs> ผัดให้สุกนะครับให้น้ำมันออกเลย ผัดให้น้ำมันออกเลยอันนี้ น้ำล้างครกนะครับเตรียมไว้ใส่ใส่ไปในในผัดหนูนะครับนะ เตรียมใส่ไปนะครับเพราะว่า เอ่อ ผมชอบกินแบบน้ำๆนะครับผมชอบกินแบบน้ำๆ ไม่ทิ้งนะครับน้ำล้างครกนะครับไม่ทิ้ง <coughs> ดูเหมือนว่า เครื่อง กับหนูนะครับ เครื่องกับหนูนะครับจะเข้ากันแล้วนะครับนะ ซึมซับเข้าไปในในใน ในเนื้อหนูแล้วนะครับนะเครื่องนะครับนะ เครื่องแกงนะครับพริกแกงนะครับซึมซับเข้าไปทั้งเครื่องปรุงนะครับนะ ทีนี้เราก็มาใส่น้ำกันนะครับ ใส่น้ำ นะครับ ใส่น้ำเลย อือ พอไหม พอไหมใส่น้ำล้างครกนี่แหละครับ พอไหมแล้วก็ปล่อยไว้ให้เดือดอ่า แล้วก็ปล่อยไว้ให้เดือดนะครับ นี่ครับ เร่งไฟเลย เร่งไฟเลยแล้วปล่อยไว้ให้เดือดนะครับ ทีนี้นะครับเตรียมอะไรที่จะใส่นะครับอะไรที่จะใส่นะครับเตรียมใส่เลย ก่อนอื่นผมมาใส่ผงชูรสก่อนนะครับ ใส่ผงชูรสไว้เลยนะครับ น้ำปลาไม่ได้ใส่นะครับน้ำปลา <laughs> เพราะว่า รู้โดยสัญชาตญาณแล้วนะครับว่า ว่ามันเค็มแล้วนะครับมันเค็มแล้วเค็มตอนใส่รสดีนะครับ <laughs> เค็มตอนใส่รสดีนะครับ เอ้ยไม่ต้องใส่น้ำปลาแล้วนะครับ เอาใส่ไปนะครับผงชูรสนะครับ ใส่ผงชูรส เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เราก็เตรียมนะครับ จะใส่อะไรใส่ใบกะเพรานะครับหรือจะใส่มะเขือ หน่อยๆก็หามะเขือมานะครับ หนาวนะครับบรรยากาศนะครับ หนาวแบบนี้ร้องเพลงอะไรดีครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องร้องเพลงอะไรดี หนาวแบบนี้พี่จะร้องเพลงอะไรดี พี่น้องนะครับชาวอีสานนะครับในกลุ่ม ในกลุ่ม อีสานนะครับในกลุ่มอีสานนะครับอีสานบ้านเฮาอีสานพาโซบนะครับ นะครับอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับนะ ผมก็เป็นคนอีสานนะครับแต่เป็นคนอีสานใต้นะครับนะ ที่ทางบ้านนะครับเขาเว้ากันเว้าภาษาเขมรนะครับเขาไม่ได้เว้าภาษาลาว ผมก็เลยโตมาในกลุ่มที่ ในกลุ่มที่เขาพูดภาษา ประทานโทษน้ำลายน้ำลายสอ ในกลุ่มที่เขาพูดภาษาไทยกับภาษาเขมรนะครับแต่เป็นอีสานใต้นะครับนะ อาหารที่กินนะครับก็กินอาหารแบบอีสานอีสานนี่แหละครับนะครับนะ ไม่ใช่คนไทยมาจากไหนนะครับนะเป็นคนอีสานเหมือนกันนะครับนะเป็นคนอีสานเหมือนกันนะครับนะ ก็เลยชอบ ทำกับข้าวแบบอีสานอีสานนะครับทำอะไรกินแบบอีสานอีสานครับใช้ชีวิตแบบคนอีสานนะครับนะ ครับ เริ่มจะสุกแล้วนะครับเขือนะครับแค่นี้ครับใส่แค่นี้นะครับ อันนี้ก็มาหั่นนะครับ เออ เอาอันนี้เลย กะเพราครับกะเพราโอ้ลืมเตรียมกะเพรา เอามีหน่อยเดียวเองมีแค่นี้นะครับพี่น้อง มีแค่นี้เองนะครับมีแค่นี้ มีแค่นี้ก็ใส่แค่นี้นะครับพี่น้อง น้ำเดือดพูดพูด น้ำเดือดแล้วมาใส่ไอ้นี่ ใส่มะเขือครับใส่มะเขือ ใครที่ทำกินถ้าชอบน้ำ อ่าไม่ชอบน้ำก็ปล่อยให้น้ำมันมันแห้งไปหน่อยนึงนะครับแต่ผมชอบน้ำประมาณนี้ผมก็ จะเอาแค่นี้นะครับนะ ทีนี้ผมก็มาใส่กะเพรานะครับ ผมมาใส่กะเพราเลย นี่ใส่กระเพราใส่กระเพรา พอใส่กะเพราปุ๊บ เป็นอันสำเร็จนะครับ เรียบร้อยนี่ครับ น่ากินแล้วครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวเรามาตักใส่ จานใส่ถ้วยเลยนะครับ ตักใส่ถ้วยเลยนะครับ แล้วเรามาชิมกันนะครับ เดี๋ยวมาชิมกัน พอแล้วนะครับ พอแล้ว ตักใส่จานดีกว่า เอาแค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับนะ ชิมให้พี่น้องดูนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนี่ครับ นี่ครับ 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 นี่ครับพี่น้อง นี่ครับหน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้ครับ หนูนาผัดกะเพรา สูตรของโอ๊กหนูนา เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ นี่ครับ หันกล้องมานี่เลย นี่เลย เห็นไหมเห็นไหมนี่ครับ นี่ครับ เฮ้ยกินแต่ตอนหนูนาก่อน เดี๋ยวตอนเบลอเลยนะครับ อืม อืม อร่อยครับพี่น้อง มันอร่อยอย่างนี้ นี่ครับ อือสุดยอดครับ อือ อร่อยจริงๆครับพี่น้อง ไม่ได้โม้จริงๆครับอันนี้ตับ <coughs> นี่ตับ อันนี้ตับครับ นี่ตับครับ มะเขือหน่อยครับมะเขือ นี่ครับ นี่ครับมะเขือ ตับนี่ครับ อือ อือ อร่อยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามและฝากสับตะไคร้ด้วยนะครับ โอ๊กหนูนาครับสวัสดีครับ